ร่างสมบูรณ์และร่างสุดยอดของแกมมาม่อนสายพัฒนาร่างชั่วร้ายของมันนี่บอกเลยว่าสเกลทำลาย Digital World ได้เลยนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิมอนในวันนี้นะครับผมจะเอาข้อมูลของดิจิมอนร่างสมบูรณ์แล้วก็ร่างสุดยอดของแกมมามอนมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ผมทำร่างโตเต็มวัยลงไปก่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็จะเหลือพวกแบบร่างสมบูรณ์กับร่างสุดยอดที่เพิ่งมาโผล่ในอนิเมะช่วงที่มันจบไปเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการอัปเดตร่างสมบูรณ์กับร่างสุดยอดผมก็จะขอมาทำในคลิปนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ลืมผมก็จะทำใส่ตัว ไอ ไว้นะครับว่าใครที่สนใจจะดูแกมมามอนก่อนหน้านี้ก็ไปดูกันได้เลยครับซึ่งร่างสมบูรณ์กับร่างสุดยอดของแกมมามอนนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาแค่จากในอนิเมะมันจะมีแค่สามตัวครับผมแต่ทีนี้มันมีร่างวิวัฒนาการของไอ้สายมืดให้เป็นร่างสุดยอดกับร่างโคตรสุดยอดมาแล้วด้วยครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมีดิจิมอนทั้งหมดห้าตัวมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะซึ่งเป็นโปรไฟล์ที่น่าสนใจมากเลยครับผมโดยเฉพาะไอ้ร่างฝั่งชั่วร้ายของมันนะเดี๋ยวเราก็ไล่เรียงกันไปแต่ละตัวดีกว่าครับผมเริ่มจากเป็นร่างธรรมดาก่อนกันละกันนะครับร่างที่ไม่ได้ชั่วร้ายเป็นร่างของฝั่งพระเอกนะนั่นก็คือเจ้าคาโนไวส์มอนนั่นเองครับคาโนไวส์มอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบมังกรฟ้าประเภทวัคซีนครับเจ้านี่นะครับบอกก่อนเลยว่ามันเป็นดิจิมอนที่วิวัฒนาการร่างมาจากร่างโตเต็มวัยของแกมมามอนได้ทั้งสามตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวเซนแกมมามอนคาอุสแกมมามอนหรือกระทั่งเบเทลแกมมามอนซึ่งไม่ว่าตัวไหนก็ตามวิวัฒนาการเป็นคาโนไวส์มอนเสร็จปุ๊บร่างมันก็จะกลายเป็นร่างนี้โดยที่การวิวัฒนาการจากร่างไหนก็ไม่ได้ส่งผลต่อการเป็นคาโนไวส์มอนตัวนี้ครับเรียกว่ามันก็สามารถใช้พลังได้ตามปกติทั้งหมดเลยซึ่งร่างกายของคาโนไวส์มอนนะครับก็จะมีสีขาวกับแดงสลับกันเป็นสีหลักนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นสีที่แสดงถึงความยุติธรรมในตัวมันแล้วก็ความดีงามที่มันต้องการรักษาเอาไว้ซึ่งมันมีความดีงามและพลังของมันเอาไว้ปกป้องคนที่มันรักแม้ว่าจะมีจิตใจของการปกป้องพวกพ้องหรือคนที่ตัวเองรักก็ตามนะครับมันก็มีจิตใจที่รักในการต่อสู้ด้วยครับโดยที่การต่อสู้ที่คาโนไวส์มอนชอบนะคือการต่อสู้แบบตรงไปตรงมาครับหมายความว่าถ้าได้ต่อสู้กับศัตรูอย่างเต็มที่อย่างยุติธรรมนะครับมันก็จะรู้สึกว่า happy กับการต่อสู้นั้นโดยที่ตัวคาโนไวส์มอนจะไม่ใช้วิธีการสกปรกใดๆเลยเวลาต่อสู้กับศัตรูในทางกลับกันถ้าเกิดว่าศัตรูมีการใช้วิธีสกปรกเข้ามาเพื่อต่อสู้กับมันคาโนไวส์มอนก็จะยิ่งพิสูจน์นะครับว่าการต่อสู้โดยที่ไม่ต้องใช้วิธีการสกปรกนั่นแหละคือการต่อสู้ที่ควรจะเป็นในขณะที่ตัวคาโนไวส์มอนมีการต่อสู้นะครับร่างกายของมันเนี่ยจะมีการส่องประกายแสงสีขาวออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับซึ่งการส่องประกายแสงสีขาวอย่างต่อเนื่องของคาโนไวส์มอนนั้นเมื่อถึงจุดระเบิดจุดหนึ่งนั่นก็หมายความว่าณจุดนั้นเนี่ยคาโนไวส์มอนมันได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของมันไปอีก step หนึ่งแล้วนะครับหมายความว่ามันจะเป็นดิจิมอนที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นไปเรื่อยๆในระหว่างการต่อสู้ครั้งใดครั้งหนึ่งยิ่งศัตรูยิ่งเก่งยิ่งท้าทายความสามารถของคาโนไวส์มอนได้ก็จะยิ่งทำให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับคาโนไวส์มอนที่มีการส่องแสงก้าวข้ามขีดจำกัดของมันไปเรื่อยๆและอย่างนี้แล้วก็มีแสงส่องที่เจิดจ้าว่ากันว่ากระแสพลังอันยิ่งใหญ่ของมันนั้นสามารถสัมผัสไปได้ถึงต่างมิติของโลก Digital World กันเลยทีเดียวครับซึ่งตัวคาโนไวส์มอนนะครับจะมีรูปแบบการโจมตีอยู่ทั้งหมดสี่ท่าด้วยกันครับเริ่มที่ท่าแรกก่อนเลยครับผมคือเป็นการใช้กรงเล็บโจมตีใส่ศัตรู ท่ากรงเล็บนั้นจะมีชื่อว่ากัลเลียฟิชเชอร์ครับผมซึ่งกัลเลียฟิชเชอร์นี้ก็เป็นการใช้กรงเล็บที่เสริมพลังจากตัวคาโนไวส์มอนโจมตีใส่ศัตรูโดยที่ว่าร่างกายของศัตรูต่อให้เป็นโครมดิจิซอยก็สามารถที่จะถูกทำลายอย่างสิ้นซากได้เลยนะครับแต่ตรงเนี้ยเหมือนเขา remark ไว้ให้ว่าเป็นโครมดิจิซอยที่อ่อนๆหน่อยนึงนะครับถ้าเป็นโครมดิจิซอยระดับแบบว่าโกดิจิซอยอย่างเงี้ยก็อาจจะเจาะไม่เข้านะส่วนท่าต่อมานะครับผมคือการที่เปล่งแสงสีขาวทั้งตัวแล้วมันก็ใช้ปีกโอบตัวเองพุ่งเข้าชนศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่าดราโกเนียครับและท่าต่อมาท่าที่สามนะครับผมเป็นท่าที่ตัวของคาโนไวส์มอนจะสยายปีกแล้วก็โจมตีด้วยพลังอุกกาบาตจำนวนมหาศาลครับผมท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่าเมเทโอลุกส์ครับซึ่งท่าไม้ตายนี้เป็นท่าไม้ตายที่คาโนไวส์มอนสามารถโจมตีศัตรูได้ในวงกว้างบวกกับว่าเป็นท่าโจมตีที่เอาไว้โจมตีศัตรูที่อยู่ระยะไกลนั่นเองครับส่วนท่าต่อมาท่าที่สี่นะครับผมเป็นท่าไม้ตายของท่าไม้ตายเลยนะครับผมรุนแรงที่สุดเลยท่าไม้ตายมีชื่อว่าแกรนโนวาครับผมซึ่งท่าไม้ตายนี้ตัวของคาโนไวส์มอนจะมีการเค้นพลังออกมาเป็นลูกพลังขนาดใหญ่แล้วก็โจมตีใส่ศัตรูครับผมซึ่งท่าไม้ตายนี้สามารถบดขยี้ได้กระทั่งดิจิมอนที่เป็นร่างสุดยอดกันเลยทีเดียวครับและทีนี้ถ้าเกิดว่าคาโนไวส์มอนมันวิวัฒนาการเป็นร่างสุดยอดนะครับผมมันจะกลายเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าซีริอุสมอนครับผมซีริอุสมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบมังกรแสงประเภทวัคซีนนะครับผมดิจิมอนรูปแบบมังกรแสงตัวนี้นะครับก็สมชื่อของมันนะคือมันจะมีเกราะที่มีการส่องประกายสวยงามมากๆเลยนะครับโดยที่ว่ามันเป็นดิจิมอนที่สังกัดอยู่ในไวรัสบัสเตอร์ด้วยนะครับก็คือเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดที่พร้อมจะกำจัดดิจิมอนชั่วร้ายดิจิมอนไวรัสที่นำความเดือดร้อนมาสู่ Digital World นั่นเองครับซึ่งมันเป็นดิจิมอนที่มีความเที่ยงธรรมสูงนะครับพร้อมกับพลังอันมหาศาลของมันที่พร้อมจะปกป้องผู้ที่อ่อนแอนะโดยที่ซีริอุสมอนนะครับมันจะมีความสามารถในการตรวจจับพวกแบบพลังงานชั่วร้ายได้และเมื่อมันสัมผัสได้ปุ๊บมันก็จะเคลื่อนที่ไปดังดาวหางตกไปยังพื้นที่ที่มีแบบพลังงานชั่วร้ายแล้วมันก็จะใช้พลังทั้งหมดของมันในการกำจัดพวกพลังชั่วร้ายเหล่านั้นหรือกระทั่งว่าตัวของซีริอุสมอนยังสามารถสัมผัสได้ถึงการร้องความช่วยเหลือซึ่งพอมีเสียงร้องขอความช่วยเหลือปุ๊บแล้วซีริอุสมอนสัมผัสได้ว่าต้นตอที่เรียกร้องความช่วยเหลือนั้นมันมีพลังชั่วร้ายแฝงอยู่ปุ๊บอย่างที่บอกครับว่าซีริอุสมอนก็จะสามารถสัมผัสได้ทันทีแล้วก็ไปปรากฏตัวที่นั่นเพื่อกำจัดดิจิมอนชั่วร้ายไปนั่นเองครับซึ่งวิธีการต่อสู้ของซีริอุสมอนก็น่าสนใจนะครับคือเขาจะมีเป็นดาบอยู่ที่มือขวาแล้วก็ปืนอยู่ที่มือซ้ายนะครับซึ่งเขาสามารถเอาอาวุธสองอันนี้มาประสานกันเป็นอาวุธที่มีชื่อว่าซิลเวียครับผมซึ่งซิลเวียนี้จะเป็นปืนดาบที่เอาไว้โจมตีศัตรูแบบรูปแบบ combo นะครับโจมตีระยะไกลก็ได้โจมตีระยะใกล้ก็ดีครับโดยเวลาที่ตัวซีริอุสมอนมีการต่อสู้กับศัตรูอย่างนี้ใช่ไหมครับก็ต้องบอกเลยว่าเขาจะต่อสู้อย่างไร้ความปราณีจนกว่าจะกำจัดดิจิมอนตัวนั้นไปได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยตัวของซีริอุสมอนเขาก็เคยเจอเคสที่ว่าต่อสู้กับศัตรูไปต่อสู้กับศัตรูมาปุ๊บศัตรูเกิดมีการกลับใจขึ้นมานะครับหมายความว่าเริ่มมีจิตใจที่ดีเบ่งบานขึ้นแล้วก็กลายเป็นดิจิมอนที่ดีปุ๊บซีริอุสมอนก็จะหยุดการต่อสู้นั้นทันทีพร้อมกับยืนยันว่าดิจิมอนตัวนั้นได้กลับใจเป็นดิจิมอนที่ดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งที่จริงซีริอุสมอนก็จะรู้ได้ด้วยการที่ว่าสามารถสัมผัสจิตชั่วร้ายของดิจิมอนได้นั่นแหละนะครับ การกลับใจที่ซิริอุสมอนสัมผัสก็คือว่าไม่มีจิตชั่วร้ายออกมาจากดิจิมอนตัวนั้นแล้วนั่นเองครับในส่วนของท่าไม้ตายของซิริอุสมอนก็จะมีสี่ท่าด้วยกันครับท่าแรกก็คือการใช้ปืนดาบที่ประสานกันเป็นอาวุธที่มีชื่อว่าซิลเวียยิงโจมตีศัตรูด้วยกระสุนลำแสงขนาดใหญ่ท่าไม้ตายมีชื่อว่า Photon Blaster ครับส่วนท่าไม้ตายท่าที่สองของซิริอุสมอนนะครับผมท่านั้นจะเป็นการใช้คมดาบในการฟันศัตรูให้เป็นสองท่อนท่าไม้ตายมีชื่อว่า Cosmo Blade ครับผมส่วนท่าไม้ตายที่สามออกเป็นท่า combo นะครับนั่นก็คือการใช้พลังคมดาบและกระสุนโจมตีประสานกันศัตรูจะได้รับความเสียหายสองรูปแบบนั่นก็คือแบบกระสุนแสงแล้วก็แบบคมดาบไปพร้อมๆกันท่าไม้ตายมีชื่อว่าเบรคอซ่าครับผมซึ่งถือว่าเป็นท่าไม้ตายที่ทรงพลังมากๆของซีริอุสมอนนะครับแต่ทีนี้ตัวของซีริอุสมอนยังมีท่าไม้ตายก้นหีบที่เก็บเอาไว้นะครับซึ่งตัวของซีริอุสมอนจะใช้ก็ต่อเมื่อเขาสูญเสียซิลเวียซึ่งเป็นอาวุธที่อยู่ที่มือซ้ายมือขวาของเขาไปนั่นเองท่าไม้ตายนั้นนะครับจะมีชื่อว่า Planet Knuckle ครับผมซึ่งท่าไม้ตายนี้จะเป็นการรวบรวมพลังงานชีวิตทั้งหมดของซีริอุสมอนเข้าไปที่หมัดของเขาแล้วก็โจมตีใส่ศัตรูได้ซึ่งก็มีอำนาจการทำลายล้างที่สูงสามารถกำจัดดิจิมอนหนึ่งตัวได้อย่างสบายเลยครับก็จบไปสั้นๆนะครับผมสำหรับร่างสายดีนะครับต่อไปเราจะไปร่างสายชั่วร้ายกันบ้างแล้วนะครับซึ่งร่างสายชั่วร้ายของทางแกมมามอนนี่ต้องบอกเลยว่ามีความน่ากลัวแล้วก็เป็นภัยต่อ Digital World ได้เลยนะมาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับนับจากร่างสมบูรณ์ขึ้นไปเนาะดิจิมอนตัวนี้มีชื่อว่าเรกูลุสมอนครับผมเรกูลุสมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบมังกรชั่วร้ายประเภทไวรัสนะครับซึ่งที่จริงเนี่ยไอตัวเนี้ยโผล่มาเป็น last boss ของภาค Ghost Game นะครับผมก็สุดแค่นี้นะไม่ได้มีร่างวิวัฒนาการหลังจากนี้ไปครับผมซึ่งตัวของเรกูลุสมอนนะครับมันเป็นดิจิมอนมังกรชั่วร้ายที่ปรารถนาจะปกครองดิจิมอนให้อยู่ภายใต้ความกลัวภายใต้ความโกรธแล้วก็ความเครียดแค้นของตัวมันครับซึ่งแม้ว่ามันจะเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์ก็ตามแต่ว่ากันว่าตัวของเรกูลุสมอนตัวนี้นะครับผมมันเคยปะทะกับเมกิดรามอนมาแล้วเมกิดรามอนก็คือเป็นหนึ่งในสี่ดิจิมอนมังกรผู้ยิ่งใหญ่ใช่ไหมปะทะกับเมกิดรามอนแล้วก็สามารถกำราบเมกิดรามอนตัวนั้นลงได้ครับผมเออเก่งไม่เก่งล่ะเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์เท่านั้นเองนะเนี่ยโดยที่การปรากฏตัวขึ้นมาที่ Digital World ของเรกูลุสมอนตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันจะนำมาซึ่งหายนะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งของ Digital World ในพื้นที่นั้นๆเลยครับตัวของเรกูลุสมอนนะครับผมร่างกายของมันจะมีการประกอบสารบางอย่างที่มีชื่อว่า จี อาร์ บี ครับผม จี อาร์ บี ย่อมาจากอะไรย่อมาจาก Gulus Riam Plus ครับผมซึ่ง จี อาร์ บี หรือ Gulus Riam Plus นี้นะครับผมมันเป็นสารติดเชื้อสีดำที่ทำให้ดิจิมอนตัวหนึ่งเนี่ยดึงสัญชาตญาณของความชั่วร้ายความโหดเหี้ยมขึ้นมาซึ่งก็เหมือนกับเป็นตัว boost พลังแต่ว่ามันจะ boost พลังไปทำให้ดิจิมอนตัวนั้นเกิดความคลุ้มคลั่งครับแต่ยังไงก็ตามตัวของเรกูลุสมอนถือว่าเป็นดิจิมอนที่มีสติสัมปชัญญะดีแม้ว่าจะโดน จี อาร์ บี เข้าไปก็ตามครับผมซึ่งดิจิมอนตัวไหนก็ตามที่ต่อสู้กับเรกูลุสมอนนะครับมีโอกาสติดเชื้อ จี อาร์ บี ซึ่งจะทำให้ดิจิมอนตัวนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปกลายเป็นดิจิมอนสีดำโดยที่อันนี้ผมขอยกตัวอย่างของในอนิเมะกันแล้วกันนะครับเราจะได้เห็นดิจิมอนบางตัวคือแบบเดิมทีมันเป็นสีแดงแต่ว่าพอโดน จี อาร์ บี นี้เข้าไปมันกลายเป็นสีดำอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะก็เป็นลักษณะการติดเชื้ออีกแบบหนึ่งที่เห็นได้ใน Digital World นะครับแต่อันนี้ remark ไว้ให้ว่าสาร จี อาร์ บี ใน Digital World ซึ่งเป็นสารติดเชื้ออันนี้ที่ทำให้คลุ้มคลั่งอย่างที่บอกไปอะครับมันจะไม่ได้ผลกับดิจิมอนที่มีสารสีดำตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Black Digitron หมายความว่าดิจิมอนตัวหนึ่งสามารถรับสารสีดำเข้าไปได้หนึ่งตัวครับผมโดยที่ว่า Black Digitron ถือว่าเป็นสารที่ทำให้เกิดเป็นดิจิมอนตัวใหม่ที่เป็นร่างสีดำครับผมแต่ว่าตัว จี อาร์ บี ทำให้ดิจิมอนตัวนั้นเปลี่ยนเป็นสีดำเฉยๆโง่ๆครับผมทุกคนเข้าใจภาพไหมอย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างให้ตัวหนึ่งนั่นก็คือโอเมกามอนครับโอเมกามอนถ้าหากว่ามันได้รับ Black Digitron เข้าไปมันจะกลายเป็นโอเมกามอนสวาร์ครับผมซึ่งโอเมกามอนสวาร์จะถือว่าถูกบันทึกเป็นดิจิมอนอีกตัวหนึ่งไปเลยครับแต่ว่าถ้าโอเมกามอนโดน จี อาร์ บี เข้าไปโอเมกามอนก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนกับโอเมกามอนสวาร์ครับแต่ว่ารูปแบบเนี่ยมันจะไม่ถูกบันทึกว่าเป็นดิจิมอนตัวใหม่มันจะเหมือนกับเป็นโอเมกามอนที่ติดเชื้อนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่แถมมากับร่างสมบูรณ์ของเจ้าสายกูรุสกามามอนตัวนี้นะโดยที่ตัวของเลกูรุสมอนตัวนี้นะครับผมจะมีท่าไม้ตายอยู่ทั้งหมดสี่ท่าด้วยกันครับอ่ะมาไล่เรียงกันไปครับท่าแรกมีชื่อว่ากาลิบไบครับผมซึ่งกาลิบไบนี้ก็จะเป็นการเปิดโล่ที่อยู่ด้านซ้ายมือของมันนะครับผมในการพุ่งเข้าในการพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูในรูปแบบบทขยี้ครับส่วนท่าไม้ตายที่สองนะครับผมคือมันจะมีการยิงเลเซอร์ออกจากฝั่งที่เป็นโล่เหมือนกันครับผมท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่าเกเนียสครับผมและท่าไม้ตายต่อมาท่าที่สามคือเป็นการโจมตีด้วยหางบ้างและซึ่งหางนี้จะเป็นท่าไม้ตายที่ชื่อว่า Death End Spike นั่นเองครับซึ่งการโจมตีด้วยหางอันนี้นะครับทุกคนสังเกตหางของเลกูรุสมอนก็จะรู้ว่าหางของมันก็เหมือนกับเป็นคมหอกสองอันนะครับเอาไว้ทิ่มแทงศัตรูซึ่งศัตรูโดนเข้าไปก็มีโอกาสม่องเท่งถ้าไม่ม่องเท่งก็มีโอกาสติดเชื้อ จี อาร์ บี นั่นเองครับแล้วต่อมาเป็นท่าไม้ตายสุดยอดของเรกูลุสมอนนะครับผมท่าไม้ตายมีชื่อว่าแกนเทรสครับซึ่งท่าไม้ตายนี้นะครับผมตัวของเรกูลุสมอนจะรวบรวมพลังออกมาเกิดเป็นลูกบอลเพลิงนรกขนาดใหญ่เมื่อมันปาโจมตีเข้าไปสิ่งที่โดนจะแหลกสลายไปไม่ว่าจะเป็นอะตอมที่มีขนาดเล็กมากแค่ไหนหรือแม้จะเป็นแสงสว่างก็ตามท่าไม้ตายนี้ก็สามารถทำลายทิ้งไปได้ครับทีนี้เราจะมาพูดถึงร่างต่อๆไปที่ไม่ได้ปรากฏในอนิเมะให้เราเห็นนะเป็นร่างสุดยอดของสายกูรุสแกมมามอนนั่นเองครับตัวต่อมาเลยนะครับผมตัวนี้มีชื่อว่าอาร์คทูรุสมอนครับอาร์คทูรุสมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบมนุษย์มังกรประเภทไวรัสครับผมเจ้านี่นะครับต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้ผมพูดถึง จี อาร์ บี ในร่างของเรกูลุสมอนไปใช่ไหมครับโดยที่ใน Digital World มีการวิจัยไว้แล้วว่าเรกูลุสมอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนสายพันธุ์พิเศษที่สามารถทนทานและควบคุม จี อาร์ บี ได้และทีนี้ จี อาร์ บี ที่มีการวนเวียนอยู่ในร่างกายของเรกูลุสมอนนะครับมันจะสามารถให้กำเนิดดิจิมอนที่แข็งแกร่งยิ่งกว่านั้นไปได้นั่นก็คือเจ้าอาร์คทูรุสมอนตัวนี้นั่นเองครับซึ่งตัวของมันเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าคราวนี้มันดึงพลังความสามารถทั้งหมดของ จี อาร์ บี ออกมาจนถึงขั้นสูงสุดนะครับทำให้มันกลายเป็นดิจิมอนที่ชั่วร้ายและแข็งแกร่งมากๆซึ่งงานวิจัยของโลกดิจิมอนบอกได้เลยว่าดิจิมอนตัวนี้เป็นดิจิมอนที่อันตรายต่อ Digital World มากๆเลยในแง่ของการต่อสู้มันก็มีความสามารถในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งแล้วก็กำจัดศัตรูได้อย่างบ้าคลั่งนะครับผมแต่ว่าด้วยการที่ว่ามันมี จี อาร์ บี ที่คลุ้มคลั่งและพร้อมจะทะลักออกมาจากร่างกายของมันได้ทุกที่แบบนี้นะครับการปรากฏตัวของ Arcturusmon ที่ไหนก็ตามมันจะทำให้ Digital World พื้นที่ที่ Arcturusmon ไปปรากฏตัวนั้นนะครับเกิดเป็นภาวะ Digital Hazard แบบขยายใหญ่เลยนั่นเองครับซึ่งภาวะ Digital Hazard นั้นอาจจะเป็นเรื่องของมหันตภัยในโลกดิจิทัลแล้วก็เป็นเรื่องของการติดเชื้อยกใหญ่อะไรพวกนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เนาะซึ่งตัวของ Arcturusmon นะครับเนื่องจากว่ามีการวิเคราะห์ว่ามันมีตัวตนอยู่จริงแล้วมันก็สามารถให้ภัยร้ายกับ Digital World ได้ขนาดนั้นและมันก็เคยเกิดขึ้นซึ่งความยิ่งใหญ่ของมันที่ถูกบรรยายไว้ว่ามันไปอยู่ที่ไหนปุ๊บอาจจะเกิดมหันตภัยการติดเชื้ออะไรพวกนี้ มันเป็น simulation ที่งานวิจัยมีการค้นพบ นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น digital hazard ต่างๆนานาการที่มันไปปรากฏตัวที่ไหนเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ไม่เคยมีใครเห็นเป็นจริงๆจังๆเลยครับก็สันนิษฐานได้สองอย่างนะครับก็คือว่ามันปรากฏตัวขึ้นมาปุ๊บดิจิมอนที่อยู่รอบข้างที่จะเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ถูกกำจัดไปหมดเลยหรือเกิดภาวะมหันตภัยทำให้ไม่มีดิจิมอนตัวไหนก็ตามที่รอดชีวิตมาบอกเล่าเรื่องราวมายืนยันข้อมูลที่นักวิจัยเขาได้มีการค้นพบกันนะแต่ไหนๆเขาก็มีการวิเคราะห์แล้วนะครับว่าพลังทั้งหมดทั้งมวลของอาร์คทูรุสมอนมันสามารถทำอะไรได้บ้างมันก็จะสื่อมาถึงเรื่องของการวิเคราะห์ท่าไม้ตายของเจ้าอาร์คทูรุสมอนเลยครับผมท่าไม้ตายของมันที่วิเคราะห์ออกมาได้มีสองท่าครับท่าไม้ตายแรกก็คือการใช้สว่านเนี่ยทะลวงโจมตีศัตรูเข้าไปซึ่งเป็นการโจมตีด้วยการใช้พลัง จี อาร์ บี อันมหาศาลที่อยู่ในร่างกายของมันทำลายล้างร่างกายของศัตรูด้วยท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Black Death นั่นเองครับส่วนอีกท่านึงก็เป็นการใช้สว่านเหมือนกันครับแต่ทีนี้มันจะไม่ใช่สว่านเสียบศัตรูแล้วมันจะหมุนสว่านของมันและกางแขนออกแล้วหลังจากนั้นมันก็จะม้วนตัวอย่างรุนแรงซึ่งการโจมตีรูปแบบนี้จะทำให้เกิดการกระจายของอนุภาค จี อาร์ บี โจมตีบริเวณรอบข้างอย่างรุนแรงและก็ทำให้เกิดมหันตภัยทำให้เกิดการติดเชื้อตามข้อสันนิษฐานของการวิจัยที่มีการบอกไว้นั่นแหละครับซึ่งการโจมตีในรูปแบบอลังการนี้ของเจ้าอาร์ทูรุสมอนจะมีชื่อว่า Black Confession นั่นเองครับซึ่งไอตัวนี้โปรไฟล์ก็ดูอลังการแล้วนะครับมันยังมีร่างวิวัฒนาการอีกนะท่านผู้ชมมันเป็นร่างสุดยอดใช่ไหมมันมีร่างวิวัฒนาการกลายเป็นร่างโคตรสุดยอด super mega นั่นก็คือเจ้าดิจิมอนตัวนี้นั่นเองครับซึ่งเจ้านี่มีชื่อว่า Proximamon นะครับผม Proximamon เป็นดิจิมอนร่าง Ultra รูปแบบพิเศษครับผมซึ่งเป็นดิจิมอนที่เหนือกว่าร่างสุดยอดของไอตัวเมื่อกี้ไปแล้วนะครับโดยที่ข้อมูลที่อยู่ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมครับผมคือเป็นบทสรุปความเป็นไปได้สูงสุดของร่างมืดของแกมมามอนแล้วครับว่าถ้าหากว่าพลัง จี อาร์ บี ของมันไปถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับซึ่งได้ข้อสรุปออกมาว่าเป็นดิจิมอนตัวนี้ครับผมนั่นก็คือ Proximamon เนื่องจากว่าเป็นข้อมูลสันนิษฐานเพราะฉะนั้นอันนี้ชัดเจนว่ามันไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงเลยซึ่งอย่างปรากฏการณ์อาร์ทูรุสมอนเมื่อกี้ยังพอบอกได้ว่ามันอาจเคยปรากฏตัวแล้วไม่มีใครรอดชีวิตมาบอกเรื่องราวต่างๆนานาได้โดยนักวิจัยเนี่ยเอาข้อมูล จี อาร์ บี อันเข้มข้นมาวิเคราะห์แล้วก็บ่งบอกได้ว่าอาร์ทูรุสมอนยังมีตัวตนอยู่จริงแต่พอเป็น Proximamon ตัวนี้นะครับไม่มีตัวตนอยู่จริงนะแต่จะพูดถึงเรื่องของพลังของมันครับดิจิมอนตัวนี้เมื่อมีการสรุปข้อมูลเป็นรูปเป็นร่างออกมาแล้วนะครับจะบอกได้ว่ามันเป็นดิจิมอนมายาที่ควบคุมพลังของการสร้างสรรค์และการทำลายล้างโดยพลังที่หลั่งไหลอยู่ในตัวของมันนะครับจะประกอบไปด้วยพลังชั่วร้ายและพลังศักดิ์สิทธิ์ในปริมาณเท่าๆกันเลยครับซึ่งพลังชั่วร้ายที่อยู่ในตัวของ Proximamon มีความสามารถในการทำลายสสารทุกรูปแบบได้แล้วก็สสารนั้นจะถูกย่อยสลายกลายเป็นข้อมูลดิจิตอลขนาดเล็กนะครับแล้วก็ตัวของ Proximamon ยังมีความสามารถในเรื่องของการใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ที่เอาข้อมูลดิจิทัลที่ถูกย่อยสลายนั้นมาประกอบขึ้นแล้วก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสสารตัวใหม่ได้นั่นเองครับซึ่งเหมือนว่าเป็นวัฏจักรการทำลายล้างแล้วก็การสร้างสรรค์ขึ้นมาในพริบตาที่ตัวของ Proximamon สามารถทำได้ซึ่งงานวิจัยที่เขียนเกี่ยวกับเจ้า Proximamon นะครับจะบอกไว้เลยว่า ดิจิมอนตัวนี้มีความอันตรายสูงมากคืออย่างที่บอกครับมันสามารถทำลายและมันก็สามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ด้วยพลังอันมหาศาลเท่าที่มันมีนะครับซึ่งความอันตรายมันอยู่ที่ว่ามันจะทำให้วัฏจักรแห่งโลกดิจิทัลเนี่ยเดินทางไปเร็วกว่าที่ควรครับหมายความว่าที่จริงแล้วเนี่ยภูเขาอาจจะถูกทำลายในระยะเวลานี้ดิจิมอนเผ่านี้อาจจะต้องตายไปในช่วงเวลานั้นอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมี Proximamon ปุ๊บจะทำให้ดิจิมอนมีการตายเร็วขึ้นเกิดใหม่เร็วขึ้นวัฏจักรมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วไปมากกว่า Digital World นั้นจะปรับตัวทันแต่ทีนี้เมื่อตามที่ได้บอกไปครับว่าตัวของ Proximamon เนี่ยพลังศักดิ์สิทธิ์กับพลังชั่วร้ายมีเท่ากันแต่มันไม่จำเป็นต้องใช้เท่ากันนะถ้าหากว่ามันควบคุมการใช้พลังงานชั่วร้ายมากกว่าพลังงานของการสร้างสรรค์ก็จะกลายเป็นว่าโลกดิจิทัลก็คือจะเสียสมดุลไปมากยิ่งกว่าเดิมนะครับผมโดยที่ด้านตรงข้ามก็มีเหมือนกันครับผมคือทำลายไปน้อยแล้วทีนี้มีการจะพยายามสร้างสรรค์เยอะมันก็ทำให้เกิดการเสียสมดุลในอีกมุมหนึ่งได้ถ้ากล่าวโดยสรุปก็คือดิจิมอนตัวนี้นะครับมันมีความเป็นไปได้ที่จะวิวัฒนาการมาจากอาร์คทูรุสมอนแล้วมันก็จะสร้างการเสียสมดุลให้กับ Digital World และก็ทำให้ Digital World อาจถึงคราวล่มสลายไปได้ครับซึ่งไหนๆก็พูดถึงพลังชั่วร้ายกับพลังศักดิ์สิทธิ์แล้วมันก็มีพลังแห่งการสร้างสรรค์แล้วก็พลังแห่งการทำลายล้างเป็นชื่อท่าไม้ตายซะด้วยครับท่าไม้ตายของ Proximamon จะมีอยู่สองท่าท่าไม้ตายแรกคือการใช้พลังอานุภาคอันมหาศาลสีดำโจมตีเข้าไปที่จุดใดจุดหนึ่งของ Digital World และจะทำให้สิ่งที่อยู่บริเวณรอบข้างนั้นแหลกสลายกลายเป็นอะตอมขนาดเล็กท่าไม้ตายมีชื่อว่า Extinction Cloud ครับส่วนท่าไม้ตายที่สองคือเป็นการเร่งพลังแสงศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวของ Proximamon สาดกระจายไปทั่วบริเวณและในบริเวณนั้นหากมีข้อมูลดิจิทัลอันใดที่สามารถก่อร่างขึ้นมาเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเป็นสิ่งปลูกสร้างมันก็เหมือนกับเป็นท่าไม้ตายที่ก่อกำเนิดเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมาณเวลานั้นทันทีนั่นเองครับท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่า Light of Recreation ครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นพลังสร้างสรรค์กับพลังทำลายล้างนะครับผมตัวของ Proximamon เวลามันจะใช้ท่าไม้ตายสองท่านี้มันก็จะรวบรวมพลังทั้งหมดของมันไปที่ขวานที่มันถืออยู่อย่างที่บอกว่าสองท่านี้จำเป็นต้องใช้ในปริมาณที่พลังเท่าๆกันคือพลังด้านทำลายล้างกับพลังด้านสร้างสรรค์เพราะอย่างน้อยที่สุดต่อให้โลกดิจิตอลจะเสียสมดุลวัฏจักรมีการเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปช้าเกินไปอย่างเงี้ยการใช้พลังสร้างสรรค์และทำลายล้างที่เท่าเทียมของ Proximamon อย่างน้อยก็เกิดความเสียหายกับ Digital World น้อยที่สุดครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของร่างวิวัฒนาการร่างสมบูรณ์และก็ร่างสุดยอดของเจ้าแกมมามอนนะครับของ อาร์คทูรุสมอนกับของ Proximamon ทุกคนก็ฟังเอาขำๆนะครับเพราะว่าดูแล้วข้อมูลมันค่อนข้างจะอลังการด้วยนะครับแล้วก็ผมก็พยายามหยิบยกมาพูดคุยให้ทุกคนเข้าใจกันได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับว่ามันเป็นดิจิมอนที่ดูอลังการนะครับเหมือนเป็นดิจิมอนที่อยู่ในงานวิจัยมากกว่าที่จะออกมาโลดแล่นในโลกดิจิตอลอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าตัวตนของมันเท่าที่อ่านดูก็อันตรายอยู่อย่างที่ว่าไปนั่นเองเนาะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงกับร่างวิวัฒนาการของเจ้าแกมมามอนเหล่านี้ที่เป็นร่างสมบูรณ์แล้วก็ร่างสุดยอดก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะถ้าเกิดว่าใครเคยดูอนิเมะมาแล้วก็คงจำเจ้าคาโนไวส์มอนซีรูสมอนแล้วก็เรกูลุสมอนอย่างเงี้ยนะครับผมก็น่าจะคุ้นเคยเจ้าพวกนั้นดีนะครับแต่ว่าอาร์คทูรุสมอนกับ Proximamon ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้มีปรากฏตัวขึ้นมาในอนิเมะแต่อย่างใดครับโอเคนะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ